แวมไพร์
ท่านกลัวแวมไพร์หรืออยากรู้ว่าท่านชอบแวมไพร์ไหม
ใครจะไปชอบบ้าปะเนี่ย
แต่ฉันอยากให้ท่านชอบมันนะ มันจะมีแวมไพร์แบบที่น่ารักน่ารักอยู่ด้วยแต่ท่านอย่าไปแจ้งใครนะเป็นความลับฉันไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับฉันเว้นท่าน
ใส่ได้เลยเหรอ
ได้สิก็ในเมื่อท่านให้ฉันเป็นของขวัญ
Happy birthday to you
เป็นของขวัญวันเกิด ที่ฉันจะเก็บรักษาไว้อย่างดีเลย
ไปแล้วจริงๆสินะ ต้มเลือดหมู ร้านโปรดของเรา
อย่าเพิ่งยิ้ม เพราะว่าโลกทั้งใบจะสดใส เกินไป ฉันเขิน เขินที่เธอบังเอิญส่งสายตา เข้ามา รู้ไหมบางทีที่ฉันดูเฉยชา ก็เฉยๆอะ แค่แกล้งว่าเธอนั้นมันธรรมดา จริงๆแล้วตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป เธอเข้ามาเขียนเรื่องใหม่ สดใสขึ้นทันตา รอยยิ้มฉันเปลี่ยนไปตั้งแต่ที่เธอเข้ามา วันล่วงเลยผ่านไป คืนแต่ละคืนก็ยังสดใส เธอมาบอกเรื่องราวให้มีความหมายพันร้อยปีกี่ชีวิตก็ยังดีให้วันแต่ละวันล่วงเลยผ่านไป คืนแต่ละคืนก็ยังสดใส เธอมาบอกเรื่องราวให้มีความหมายกี่ร้อยพันปีฉันก็จะมีแค่เธอ
ฮะ ยังไงอ่ะพี่พันธุ์
ฉันซื้อร้านต้มเลือดหมูนี่มาแล้ว
ซื้อเหรอ
ใช่ ฉันตั้งใจว่า จะเก็บเอาไว้กินผู้เดียว ฉัน จะกิน ต้มเลือดหมู ผู้เดียว <laughs>
พี่เอาขึ้นมาได้ไงเนี่ย แต่พี่รู้ใช่ไหม ว่าร้านมันไม่ได้ผลิตต้มเลือดหมูออกมาเองอะ เอาร้านมาแบบเนี้ย ก็ไม่มีประโยชน์
ฉันรู้ ฉันจึงจะชวนท่านแก้มใสมาทำต้มเลือดหมูที่ร้านให้ฉันไง
ฮะ
ฉันจะให้เงินเดือนท่านแก้มใส2 เท่า เรามาเป็นทีมต้มเลือดหมูกันนะ ต้มเลือดหมูจงเจริญ
แต่หนูยังไม่เคยทำด้วยตัวเองเลยนะ
ฉันก็ไม่เคยเป็น CEO ร้านต้มเลือดหมู ฉันยังเป็นแล้วได้เลย ต้มเลือดหมูจงเจริญ ท่านแก้มใสทำได้ ท่านทำต้มเลือดหมูที่อร่อยที่สุดในโลกใบนี้ได้แน่ๆ ฉันเชื่อ ท่านแก้มใส สู้ๆ
ต้มเลือดหมู จงเจริญ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ อย่าบอกนะว่า
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ต้มเลือดหมูจงเจริ
ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ญ ต้มเลือดหมูจงเจริญ
จงเจริญ
เย้
เย้
เอาจริงเหรอเนี่ย ยินดีด้วย สร้อย ของชิ้นแรกนี่ก็ยัง ไม่ถอดออกแฮะ
ท่านโย ท่านโยมองฉันทำไมหรือ
จะใส่ไว้ตลอดเลยเหรอเนี่ย
ท่านโย
เออ พันเต็งร้านนี้มาเหรอ ถ้างั้นยินดีด้วยนะ เจ้าของร้านคนใหม่ แวมไพร์เปิดร้านต้มเลือดหมู เอ๊ะ ยังไม่สิ ยังไม่ชัวร์ว่าเขาเป็นแวมไพร์จริงๆนี่นะ อ่ะ นี่ ของขวัญวันเปิดร้าน
กระเทียมมึง แวมไพร์กลัวกระเทียมเว้ย
รับไปสิ จะได้รู้สักที ว่าพันเป็นแวมไพร์อย่างที่ตัวเองแอบอ้างหรือเปล่า
พาฉันมาด้วยทำไมหรือ
ที่นี่ต้มเลือดหมูอร่อยนะ
อันนี้เขาจะเหมือนดาวดวงหนึ่งซึ่งวิ่งได้
ฉันเคยเห็นใกล้กว่านี้
ตั้งแต่ที่ฉันมีเธอชีวิตก็เหมือนฝันไป